ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพรานผาพอกะเทินคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็บ่มาหยังหลายครับ มาเลาะหามิ้มคือเก่าครับผม ครับผม ครับ มื้อนี้ออกมาก็มาพ้อแล้วครับ ฮังหนึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ ในกอไผ่ นี่ก็เป็นกอเก่าที่ผมเคยมาเอาในคลิปที่แล้วครับ ก็บ่แม่นคลิปที่แล้ว ประมาณสามคลิปที่แล้วครับ ก็เป็นกอเก่าครับ นี่แหละ ถ้าผู้ใดติดตามผมทุกคลิปก็อาจสิจำได้ครับว่า เสียงหยัง <laughs> ครับผม ถ้าผู้ใดติดตามผมทุกคลิปก็อาจสิจำได้ว่ากอไผ่หม่องนี้ก็ผมเคยมาเอาไปแล้วเนาะ รอบหนึ่ง อันนี้ก็มาเบิ่งอีกรอบสองครับผม อยู่กอเก่าหม่องเก่าครับ ก็เดี๋ยวไปตัดมาให้เบิ่งครับพี่น้องว่าน้ำหวานสิดีบ่มื้อนี้ เพราะมื้อนี้ก็เป็นข้างขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ขึ้น 10 ค่ำครับผม ก็ไปเบิ่งกันว่าข้างขึ้นสิมีน้ำหวานบ่ เพราะคลิปก่อนผมไปเอาข้างแรมน้ำหวานบ่ดีครับ มาไปลุ้นครับว่าสิมีน้ำหวานบ่มื้อนี้ครับผม ฮังแรกได้มาแล้วครับ ขาวจั๊วะ แต่บ่มีน้ำหวานครับ <laughs> ลูกก็เริ่มถอดไปแล้วครับ ถอดช่วงกลางไปแล้ว ครับผม ก็หายอยู่ครับ มิ้มฮังนี่ กระโดนไปแม่หนึ่ง <laughs> เข้านี่เลยครับ โอ้ คันยิบๆ อ่ะ เฮ้ยเนาะ เอ้ย กลับฮัง <laughs> นะครับ สรุปบ่ได้น้ำหวานครับ แต่ก็สิขอฮังไปกินครับผม เพราะว่าฮังเขากำลังอ่อน <laughs> พอดีเลย ไป เดี๋ยวไปหาต่อครับผม สรุปแล้วฮังนี้บ่มีน้ำหวานครับผม มันเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ หลังจากที่บุกมาหลายหมายครับ บ่ต้องมาพ้อนี่ครับ ฮังแรก <laughs> อยู่กอไผ่ข้างหลังผมนี่ครับ ออกจากบ้านมาได้ 10 โมงกว่าครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่า <laughs> บ่ได้พ้อมิ้มครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยครับ บ่ไหวครับผม หายากอีหลีมื้อนี้ ไปหมายใดก็บ่มี เอาครับผม เอาพ้อแล้วฮังแรก เดี๋ยวขอตัดครับผม มาแล้วครับผม <laughs> กว่าสิได้ครับ บ่แม่นว่ากว่าสิเอาได้เด้อครับ กว่าสิพ้อฮังแรกครับมื้อนี้ ผมย่างจน โอ้ เมื่อยอะครับ เบิดแฮงเลย กว่าสิมาพ้อฮังแรกได้ นี่ครับ ฮังใหญ่อยู่ครับ น้ำหวานก็มีอยู่เคิ่งหนึ่งครับ บ่หลายครับ แต่ก็พอได้ เดี๋ยวฮังนี่ผมบ่เอาครับ ก็สิแขวนไว้ให้เขาคือเก่าเนาะ เพราะว่ามันฮังแก่แล้วครับ เดี๋ยวไว้เขาถอดลูกออกเบิดก่อน เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับผม เดี๋ยวเอาแต่น้ำหวานครับผม ไป เดี๋ยวแขวนฮังไว้คือเก่าครับ ครับ มาพ้ออีกฮังหนึ่งครับผม อยู่ต่ำๆ ครับ พุ้น นี่แหละครับ ที่แรกผมก็หาแต่อยู่สูงๆ พี่ แนมหาแต่สูงๆ ครับ เกือบสิไปแล้ว กำลังสิย่างไปครับ เหลือบมาเห็น เอ้า โอ้ย เกือบพลาดครับผม ฮังนี่ อยู่ต่ำๆ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอตัดก่อน ฮังใหญ่คือกันครับผม ฮังนี่ นี่นะครับ อุปกรณ์ในการเอาครับ ธูปครับผม ครับผม ได้มาแล้วครับ รังที่ 2 ของวันนี้ครับผม โอ้ กว่าสิมาพ้อมิ้มพี่น้องเอ้ย จนค่ำแล้วครับ ถ้าตอนเช้าๆ ก็บ่พ้อเด้ ไปหาหมายใดก็บ่พ้อครับช่วงเช้า มาซั่วสิมาพ้อมิ้มได้ก็ไปจนสิค่ำเนาะ ก็ยังดีครับ ที่ได้ ดีกว่าบ่ได้ นึกว่าสิบ่ได้มิ้มแล้วครับมื้อนี้ แต่ถึงว่าสิบ่ได้มิ้ม ถึงสิบ่ได้คลิปพู้นแหล้วพี่น้อง ผมคิดอะ ว่ามันไปหมายใดสองสามหมาย บ่พ้อมิ้มเลย นี่แหละ มาหมายนี่เป็นหมายที่ 4 ครับที่ผมย่าง ซั่วสิมาพ้อ จนว่าค่ำ ไป ได้แล้วครับมันเนี่ย เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว หมานตอนค่ำครับ <laughs> จั่งฮู้ว่าจั่งซี้ออกมาตอนค่ำๆ ก็ได้ บ่ต้องออกแต่เช้าดอกครับ คันสิฮู้ว่าสิได้ตอนค่ำนี่ <laughs> ออกมาตอนบ่ายเลย ออกมาแต่เช้าก็บ่ได้หยัง โอ้ อึ๊บ มา สวยๆ ครับ พอได้ครับน้ำหวาน ไป ลุยต่อครับผม สามวันค่ำ อุตส่าห์พ้อฮังที่ 3 ครับพี่น้อง <laughs> ฮังใกล้ฮ้างแล้วครับ บ่มีหยังเลย ลูกก็บ่มี น้ำหวานก็บ่มา น้ำหวานก็บ่มีครับ มีติดคอนอยู่นิดหน่อย ฮอดบ่มี ใช่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งฮังบักใหญ่พี่น้อง นึกว่าสิได้ตื่มกัน ฮ้างซ้ำ บ่มีน้ำหวาน บ่มีลูกครับ ก็เดี๋ยวเอาถิ่มไว้คือเก่าแล้วครับ เขียนไว้เพราะว่าลูกอยู่ในนี่ก็ฟักบ่ทันได้เบิด ก็เดี๋ยวให้เขาฟักให้มันเบิดครับผม พลาดครับ บ่ได้ครับ ฮังที่ 3 ไป